จริง ๆ แล้วไดเอทมาจากคำว่าดูเอ็ด
ดูเอ็ด
ใช่มันมาจากว่ามึงเป็นเอด
เออได้
นุ่มเหมือนอะไรในปาก สกลนครได้ไหมครับ
Sorry, I cannot speak Thai. ครับ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
อันนี้ผมบอกเลยว่าที่ผมให้อยู่เนี่ยเป็นมรดกตกทอดมาจากรุ่นปู่รุ่นน้าหัวฟาดเข้าไปที่คาบทะลุเข้าเบ้าตาครับเฉียดนิดเดียวอีกนิดนึงตาบอด เนื้อส่วนนี้เป็นมะเร็งครับพอดีแกเอาไปมะเร็งมา
เขาบอกว่าเนื้อไดเอทเนื้อตายแล้วที่เป็นเอดด้วย
ใช่ใช่ครับ
อีกฝั่งหนึงเป็นมะเร็ง
อีกฝั่งหนึ่งเป็นมะเร็งครับ
ภาษาอังกฤษคุณอาจจะไม่แน่น
อะไรครับ
เนื้อ diet เนี่ยคือวัวที่มันลดน้ำหนักมา
อ๋อ
diet เนี่ยคือการลดน้ำหนัก
ไดเอทนะ
ใช่เป็นเนื้อ diet
ไม่ใช่ไดเอทตายแล้วก็เป็นเอดนะครับ
ไม่ใช่
จริง ๆ แล้วไดเอทมาจากคำว่าดูเอ็ด
ดูเอ็ด
ใช่มันมาจากว่ามึงเป็นเอด
เออไดเอท
สรุปกูนี่แหละที่ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง
แต่ผมยังไม่ได้ครับแต่เป็นเอดครับพี่
มาซอฟต์แวร์หน่อยอ่ะเกียว
นุ่มเหมือนอะไรในปาก
อันนี้ไม่ เอาไม่เอา มันคือตอนตะหักใหญ่
ได้
ทาน
โอ้ย พี่โน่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 มาอันนี้เป็นเซียนเนื้อในฐานะเจ้าของร้านวันนี้คุณได้เตรียมเนื้ออะไรมาครับ
พอดีเนื้อที่เตรียมมาเนี่ยคือครับพี่กินก่อน
สู้คนนะครับสกลนครได้ไหมครับ
Sorry, I cannot speak Thai.
เป็นฝรั่งไทยครับ อันนี้คือเนื้อที่พี่ได้เตรียมมาให้กับแขกคือเนื้ออะไรนะครับ
กำลังคิดอยู่ขออีกชิ้นหนึ่งครับพี่ ให้ผมเลยครับพี่ เป็นเนื้อ ส่วนอะไรนะพี่ โทมาฮอกครับ โทมาฮอกครับผมเป็นส่วนน่อง
ต้นน่อง
เป็นส่วนน่อง เป็นส่วนหลัง
เชื่อใครดีวะทั้งน่องทั้งหลังทั้งซี่โครง
เป็นวัวมาจากออสครับพี่
อ๋อออสเตรเลีย
ออสแอดครับพี่
ออสเตรเลียคืออะไร
ใช่ครับ ฟังเพลงมีเท่งเยอะเกินไปครับออสแอดออสแอด
กินเหมือนรังผึ้งเลย เหมือนเอารังผึ้งใส่ไม้มากินอย่างเงี้ย นี่คือส่วนน้ำหวานของข้างผึ้งมัน โอ้
ชอบก็ชอบเหลือเกิน It's okay อ๋อ feeling good
ไปแล้ว โอ้ห้อยพระสวยด้วยดีด้วย
อันนี้ผมบอกเลยว่าที่ผมให้อยู่เนี่ยเป็นมรดกตกทอดมาจากรุ่นปู่รุ่นน้า
อุ้ยพูดเป็นเล่น
น้าผมพี่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้พี่พูดแล้วดู
อุ้ยขนลุก
ตากแดดเมื่อเช้าครับดำอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้พี่น้าผมเนี่ยเป็นคนสายชอบลองของอยู่แล้วน้าผมนี่กินมีดเป็นซีเรียลพี่น้าผมได้พระองค์นี้มาครับคือหลวงพ่อขือหลวงพ่อขือมาจากหลวงพ่อคือลือครับน้าผมเนี่ยอยากลองของฮะ
อยากลองของ
ว่าพระพุทธคุณแข็งจริงหรือเปล่าน้าผมอมให้เนี่ยครับเสียมยาว2 เมตรครับผม
โอ้ย
ไม่ใส่เสาไว้ นะผมวิ่งสุดแรงเกิดพี่
วิ่งเข้าไปหา
ในปากอมพระท่องตลอดเวลาพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังเสียมเข้านี่ครับพี่
ลอด
ทะลุออกไปติดเสาครับนะผม เสียมเอาไส้ออกไปลากไปประมาณ2 เมตรกว่ายังไม่ตาย
เฮ้ยยังไม่ตาย
นะผมรวบรวมกั้นใจดึงเสียมออกจากตัวฮะไส้ไหลย้อนออกไปครับติดสะดุดไส้ตัวเอง
นะเดี๋ยวซูเปอร์แมนอ่ะ
นะครับพี่ สะดุดไส้ตัวเองหัวฟาดเข้าไปที่คาดทะลุเข้าเบ้าตาครับเฉียดนิดเดียวอีกนิดนึงตาบอดนะผมดึงคาดออกจากหัวผ่าเสียดตาไปนิดนึงตอนนี้ยังเป็นต้อไม่หายเลย
เฮ้ย
นะผม
เป็นต้อเพราะว่าโดนไอ้เสียมนั้น
ดูผู้หญิงอาบน้ำครับ
แล้วไงต่อ
ยังเอาไป ครับ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจ
ไอ้เหี้ยโจทย์มาบังคับให้เล่นด้วยนะ
ทีนี้ก็เดินมา